สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงวรรณี นิธิยานันท์ ช่วงเวลานี้จะมาเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์โรคเบาหวาน และการดูแลรักษาผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ จากภาพสไลด์จะเห็นว่าคนไทยที่อายุ 15 ปีขึ้นไป เมื่อปีพ.ศ. 2557 มีผู้ป่วยเป็นเบาหวานถึงร้อยละ 8.9 คิดเป็นจำนวนคนได้ 4.8 ล้านคน นอกจากนี้ในภาพสไลด์ยังแสดงให้เห็นถึงเส้นกราฟของคนที่มีปัญหาโรคอ้วนนะคะ ก็จะเห็นเพิ่มจำนวนขึ้น โดยที่อัตราคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยมีถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวนมากกว่า 20 ล้านคนนะคะ อ้วนนี่เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่แสดงในภาพนี้ก็คือภาวะก่อนเบาหวาน นั่นคือคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ระหว่าง 100 ถึง 125 มิลลิกรัม per dL นะคะ กลุ่มนี้มีร้อยละ 14 โดยประมาณนะคะ คิดเป็นจำนวนคนได้ถึง 7 ล้านกว่าคน กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานขึ้น นะคะ มีการสำรวจโดย กระทรวงสาธารณสุข คนที่มีภาวะก่อนเบาหวานเนี่ยร้อยละ 1.9 จะเปลี่ยนเป็นโรคเบาหวานต่อปีนะคะ คิดเป็นประมาณ 104,000 ล้านคนค่ะ ถ้าเราเทียบปัญหาเบาหวานของบ้านเราคือประเทศไทยกับประเทศอื่นๆเนี่ยเราก็มีปัญหาอยู่กลางๆนะคะ คืออัตราการเกิดโรคเบาหวานในคนไทยเนี่ยก็มีน้อยกว่าประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางยุโรปนะคะ แล้วก็มีประเทศที่มากกว่าเรานะคะ คือมีน้อยกว่าเราแล้วก็มีมากกว่าเรา เราอยู่กลางๆนะคะของข้อมูลทั่วโลก ซึ่งรายงานโดย IDF นะคะ ภาพนี้แสดงให้เห็นการเข้าถึงการรักษาแล้วก็ผลของการรักษานะคะ ถ้าดูในคอลัมน์ขวาสุด คือพ.ศ. 2557 เนี่ยเป็นข้อมูลจากการทำ National Health Survey นะคะ ก็พบว่าใน100 คนเนี่ยนะคะประมาณ 23 ร้อยละ 23 จะเป็นกลุ่มที่เข้าถึงการรักษาแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลได้ต่ำกว่า 130 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะคะ ส่วนช่องที่ 2 หรือว่าเส้นสีส้มเนี่ยค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่ควบคุมระดับน้ำตาลยังไม่ได้ตามเป้าหมายนะคะ ส่วน 2 กลุ่มข้างบนก็คือกลุ่มที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานหรือรู้ตัวแล้วแต่ยังไม่ได้มาถึงเข้าถึงบริการการรักษากลุ่มนี้ก็มีรวมกันถึง 45% นะคะ ซึ่งเป็นภาระของพวกเราที่จะต้องค้นหาแล้วก็นำเข้าสู่การรักษานะคะ เราดูว่าเราใช้อะไรบ้างในการดูแลรักษาคนไข้เบาหวานเนี่ยก็จะเห็นว่าเราต้องมีเป้าหมายนะคะคือไม่ให้คนไข้เกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีอายุยืนยาวเท่ากับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ เราดูแลอะไรเขาบ้างนะคะก็คือระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ยังต้องดูแลระดับไขมันในเลือดและความดันโลหิตนะคะนอกจากนี้ก็ต้องดูแลเรื่องน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วนเกินไปนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมคือบุหรี่คนไข้ต้องไม่สูบบุหรี่นะคะดูแลสิ่งเหล่านี้ด้วยองค์ประกอบ 3-4 อย่างนี้นะคะก็คืออาหารออกกำลังกายยาแล้วก็ ดูแลสิ่งแวดล้อมก็คือคนไข้เนี่ยต้องไม่สูบบุหรี่หรือไม่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในที่ที่มีคนสูบบุหรี่จะเห็นว่าการดูแลรักษาคนไข้เบาหวานเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแพทย์เท่านั้นนะคะก็ยังมีพยาบาลและทีมงานนะคะนอกจากนี้ ครอบครัวของผู้ป่วยผู้ดูแลผู้ป่วยก็อาจจะมีความจำเป็นนะคะถ้าผู้ป่วยดูแลตัวเองไม่ได้แล้วก็เพื่อนเพื่อนในสังคมเพื่อนในที่ทำงานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าเรามีที่เราเรียกว่าทีมดูแลเบาหวานนะคะ Diabetes Care Team เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนนะฮะน้อยที่สุดคือ2คนคือแพทย์และพยาบาลถ้าเรามีเต็มที่เราก็จะมีนักกำหนดอาหารมีอสม.ไปเยี่ยมบ้านหรือว่ามีพยาบาลไปเยี่ยมบ้านนะคะโดยนอกจากให้การดูแลรักษาแล้วเนี่ยก็ยังต้องสอนคือให้ความรู้โรคเบาหวานกับคนไข้นะคะถ้าคนไข้เข้าใจโรคว่ามันคืออะไรทำไมเราต้องรักษาให้ดีอันนี้ก็จะเกิดความร่วมมือในการรักษาแล้วก็ทำให้การรักษาไปถึงเป้าหมายนะคะ โดยที่ถ้าคนไข้สามารถเรียนรู้แล้วก็ดูแลตัวเองได้ก็คือสอนคนไข้ถ้าสมมติว่าคนไข้ดูแลตัวเองไม่ได้แล้ว หรือว่าจะต้องการผู้ช่วยนะคะเราก็ให้ครอบครัวหรือว่าผู้ดูแลหรือว่าในสังคมเพื่อนๆเขาเนี่ยเรียนรู้ไปด้วยนะคะโดยจะเรียนรู้อาจจะความละเอียดในการเรียนรู้อาจจะไม่ต้องเท่ากันนะคะเช่นเพื่อนๆก็คอยเตือนหรือชวนไปออกกำลังกายเตือนเรื่องการรับประทานอาหารทำนองนี้เป็นต้นนะคะก็มีคู่มือสำหรับการให้ความรู้ผู้ป่วยเบาหวานเพื่อเขาดูแลตัวเองนะคะ องค์ประกอบหลักๆถ้ารวมแล้วเนี่ยก็คือ การใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ รับประทานยาหรือว่า อะไรก็ตามที่จำเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำตาลหรือยาควบคุมไขมันให้ถูกต้องตามที่แพทย์แนะนำนะคะ เรามีแนวทางเวชปฏิบัติให้ ปฏิบัติดูแลแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้นะคะเมื่อกี้นี้เราแสดงถึงระดับน้ำตาลในเลือดที่เจาะตอนเช้าว่า มีคน คือจากเซอร์เวย์เนี่ยมี 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ ควบคุมได้นะคะเรายังมีอีกเกณฑ์หนึ่งคือระดับน้ำตาลเฉลี่ยหรือที่เรียกย่อๆว่า A1C หรือคือฮีโมโกลบิน A1C นั่นเองนะคะคนที่ ควบคุมตามคือมาตรฐานโดยหลวมๆเนี่ยนะคะก็คือใช้เกณฑ์ที่ต่ำกว่า 7% นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานที่ รักษาอยู่เนี่ยค่ะยังไม่มีโรคร่วมนะคะหรือมีโรคร่วมระยะต้น ผู้สูงอายุที่สุขภาพดีเราก็อยากให้อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะหรือว่าผู้ที่ไม่เกิดน้ำตาลในเลือดต่ำหรือว่ามีโอกาสเกิด น้ำตาลในเลือดต่ำน้อยหรือว่าถ้าเกิดแล้วก็ไม่รุนแรงนะคะอันนี้ก็ใช้เกณฑ์7แต่ว่าในคนที่เพิ่งเป็นใหม่ๆคนที่อายุน้อยนะคะเราก็อยากให้ควบคุมให้เข้มงวดหรือผู้ป่วยที่ดูแลตัวเองได้ดีเนี่ยเขาก็จะ เข้าสู่เกณฑ์นี้ได้ไม่ยากนักนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายังไม่มีโรคแทรกซ้อนเนี่ยการ ควบคุมระดับน้ำตาลถ้าเข้มงวดมากเท่าไหร่ก็จะป้องกันการเกิดโรคแทรกซ้อนได้ดีขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัด เช่นผู้สูงอายุอายุมากๆนะคะ75 ปีขึ้นไปหรือผู้ที่เกิดโรคร่วมอื่นนะคะหรือเป็นโรคแทรกที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยเช่นหัวใจหลอดเลือดนะคะหรือมีภาวะหัวใจล้มเหลวหรือมีประวัติที่จะเกิด น้ำตาลรุนแรงน้ำตาลต่ำในเลือดรุนแรงเนี่ยพวกนี้เราก็ไม่ควบคุมให้เข้มงวดนะคะให้อยู่ที่ระดับ 8% ได้นะคะ ก็มาดูข้อมูลที่เรามีจากสถาน พยาบาลที่ให้บริการผู้ป่วยเบาหวานอยู่ก็จะพบว่า คนไข้ที่รับการรักษาอยู่จำนวน 36,000 คนเนี่ยนะคะ ผู้ที่มี A1C น้อยกว่า 7 เนี่ยมี 36% นะคะแล้วก็ควบคุมความดันได้ 39% นะคะควบคุมระดับไขมันในเลือดได้ดีคือต่ำกว่า100เนี่ย LDL ต่ำกว่า100เนี่ยนะคะมี 49% แต่โดยภาพรวมถ้าคนที่ควบคุมได้ดีทั้งหมด คือทั้ง3อย่างเนี่ยนะคะมีแค่ร้อยละ 6.4 เท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้มงวดกับคนไข้ให้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้คนไข้ที่น้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ้วนยังมีมากถึงร้อยละ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ต้องดูแลจุดนี้ด้วยแล้วก็คนไข้เบาหวาน ต้องไม่สูบบุหรี่นะคะตอนนี้ก็ยังสูบอยู่จำนวนมากถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ นอกจากเราพูดถึง A1C แล้วเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีอีกข้อมูลหนึ่งที่ น่าจะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะคะคือการผันผวนของระดับน้ำตาลในเลือดเราเรียกว่า glycemic variability หรือ glucose fluctuation นะคะอันนี้ก็เป็นเส้นกราฟที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะคะคือใกล้เคียงคนปกติมากเลยคือระดับน้ำตาลอยู่ที่ 80 ถึง 180 สูงสุด ไม่เกิน 180 นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าได้อย่างเงี้ยก็คือดีที่สุดนะคะแต่ว่าโอกาสเนี่ยทำได้ยากนะคะเส้นที่2ก็ยังพอรับได้คือส่วนใหญ่แล้วระดับน้ำตาลควบคุมได้อยู่ในเกณฑ์นะคะมี สูงบ้างนะคะแล้วก็ต่ำน้อยนะคะน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยพบได้น้อยนะคะส่วนที่ไม่อยากให้เห็นเลยก็คือพวกที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ดี พวกนี้ A1C จะเกิน 8 ทั้งนั้นนะคะก็จะเห็นว่า น้ำตาลอาจจะสูงเกือบ 300 นะคะแล้วเวลาต่ำก็ต่ำลงได้มากๆ คือเส้นสีดำเนี่ยนะคะ เราจะเห็นภาพนี้ได้ เราต้องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดที่เวลาต่างๆกัน นั่นคือคนไข้ตรวจเองที่บ้าน หรือญาติตรวจให้ที่บ้าน หรือถ้าเรามีพยาบาลหรือว่าคนที่ไปเยี่ยมคนไข้ที่บ้านเนี่ยไปถึงก็ตรวจระดับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ดูว่าระดับน้ำตาลที่เห็นเนี่ยเขากินอยู่ตอนนั้นเป็นอย่างไร ก็จะได้อธิบายให้เขาฟังแนะนำได้มากขึ้นนะคะ ภาพนี้จะเห็นได้โดยเทคโนโลยีใหม่ที่เรามีก็คือฝัง เข็มที่วัดระดับน้ำตาลนะคะหรือว่าเราเรียกว่าเครื่องตรวจระดับน้ำตาล ฝังไว้ที่ผนังหน้าท้อง แล้วก็มันก็จะวัด ระดับน้ำตาลให้เราทุก 5 นาที แล้วก็เกิดภาพนี้ขึ้นเมื่อโหลดข้อมูลออกมานะคะ การที่เราต้องดูแลระดับน้ำตาลว่ามันแกว่งแค่ไหนเนี่ยก็คือเราไม่อยากให้เกิดระดับน้ำตาลต่ำในเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต่ำรุนแรงเนี่ยนะคะซึ่งบางคนก็ชักได้นะคะ แล้วก็เรายังพบว่าข้อมูลที่มีตอนนี้ระดับน้ำตาลในเลือดที่แกว่งมากๆเนี่ยก็สัมพันธ์กับการเกิดโรคแทรกซ้อนที่อาจจะเร็วหรือรุนแรงได้นะคะ อันนี้ก็เป็นหลายๆ แง่มุมที่ผู้ดูแล เบาหวานเนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็ให้เวลาให้บริการก็คือจะต้องครอบคลุมเหล่านี้ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ